สวัสดีครับเพื่อนๆก๊อฟชัยนาทบุรีนะครับผม มาต่อ นี่นะครับจาก เรียกว่าลูกชายสับนะครับน้อง AI นะโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับที่มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ นี่นะครับของดีนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับปลุกเสกไว้นะครับก็คือนางกวักนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับนางกวักนะครับเพื่อนๆเรียกว่าเขาจะมีพิมพ์ หลายพิมพ์นะครับแต่ว่ามีพิมพ์ที่นิยมเนี่ยไม่กี่พิมพ์นะครับอย่างเช่นพิมพ์นี้นะครับที่เป็นนางกวักแล้วก็นั่ง บนฐานนะครับมีกระเก็ดอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเรียกว่าจะนิยมนะครับนี่นะฮะเสร็จอันนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นนางกวักหลังเรียบนะครับ ไม่มียันและอักขระใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำหรือ ให้เกร็ดความรู้เพื่อนๆนะครับก็คือเนี่ยนางกวักรุ่นนี้นะครับเพื่อนเป็นเนื้อผงน้ำมัน จะถอดพิมพ์มาอีกทีหนึ่งนะครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็จะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ส่งนางกวักที่มียันด้านหลังมานะครับเพื่อนอันนั้นก็เล่นหากันนะครับแต่ไม่ค่อยนิยมมากนะครับเพราะว่านั้นจะเป็นของวัดอื่นนะครับเพื่อนหลวงพ่อกวยนะครับเรียกว่า ท่านได้ปลุกเสกนางกวักนะครับท่านก็จะถอดพิมพ์ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับการเล่นหาพระหลวงพ่อกวยนะครับเพื่อนๆจะต้อง เข้าใจนะครับหรือว่ารู้และก็ศึกษานะครับว่าพิมพ์ไหนนะครับเป็นพิมพ์ที่หลวงพ่อ สร้างขึ้นเองนะครับหรือพิมพ์ไหนที่หลวงพ่อถอดพิมพ์มาอีกทีนึงนะครับอันนี้ค่อยๆเรียนรู้กันได้นะครับเพราะว่ามีตำรับตำรา เรียกว่าบอกกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำสำหรับนางกวักนะครับเพื่อนนี่นะครับอันนี้ก็ถอดพิมพ์มาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนจะค่อนข้างนิยมนะครับนะฮะอันนี้มี2องค์นะครับที่ร้านเนี่ย สมัยก่อนนะครับเพื่อนเรียกว่านางกวักเนี่ยเจอในท้องสนามค่อนข้างบ่อยนะครับเพื่อน บ่อยก็คือเจอเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ได้บอกโอ้เจอที10-20 องค์อะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อนอันนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ให้เพื่อนดูนะครับนี่อันนี้ก็คือถอดพิมพ์มานะครับ เห็นไหม นี่นะครับเพื่อนเป็นเนื้อผงน้ำมัน เดี๋ยวให้เพื่อนดูองค์นี้นะฮะที่ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกเนี่ย นะครับ นี่นะฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันในซุ้มนะครับแล้วก็มีฐานบัวนะครับเพื่อนนี่คือถอดพิมพ์อันนี้ก็คือที่นิยมเล่นหากันนะครับเพื่อนเพราะว่าหลวงพ่อกวยเนี่ย ได้จัดสร้างนะครับแล้วก็มีอีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับที่เขาก็ เก็บสะสมกันอยู่นะครับเพื่อนก็ชอบแบบไหนก็ จัดหามาได้นะครับแต่สำหรับผมผมจะเน้นพิมพ์นี้เป็นหลักนะครับอันนี้ก็คือถอดพิมพ์มานะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ที่ร้านตอนนี้ได้มา2องค์นะครับ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับเพื่อนเป็นนางกวักเนื้อผงน้ำมันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูเนาะ นี่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา แนะนำสำหรับเพื่อนๆดีกว่าเพราะว่าบางคนหรือหลายๆท่านเนี่ยเช่าหาพระหลวงพ่อกวยเนี่ยผิดพิมพ์นะครับเพื่อนๆผิดพิมพ์ยังไงนะเดี๋ยวเรามา แนะวิธีกันนี่เห็นไหมครับเพื่อนนี่นะครับเพื่อนเห็นไหมครับถ้าผมมีตัวอย่างเนี่ย สำหรับตัวอย่างเนี่ยถ้าผมได้มานะครับผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหรือมา เป็นวิทยาทานนะครับเพื่อนสำหรับองค์ขวามือผมและการองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมเนี่ย อันนี้ก็คือไม่นิยมเล่นหากันนะครับเพื่อนซึ่ง อันนี้เป็นพระย้อนยุคนะครับเพื่อน เนี่ยองค์นี้เป็นพระย้อนยุคนะครับที่ไม่ได้เลี่ยมพลาสติกนะฮะ หนึ่งทำไมถึงย้อนยุคนะครับเพื่อนหนึ่ง นะ พิมพ์ทรงไม่ได้นะครับเพื่อน นะครับเพราะว่าหน้านางกวักของหลวงพ่อกวยเนี่ย เดี๋ยวผมเอาในห่อดีกว่า น่าจะชัดกว่านะ นี่เพื่อนจะได้เทียบขนาดกันนะนี่นะครับเห็นไหม ขนาด นี่ถ้าเพื่อนเห็นเนี่ยเมื่อกี้องค์เลี่ยมพลาสติกนะครับก็คือเลี่ยมมาแล้วจะดูแบบเอ้ยใหญ่ใกล้เคียงแต่ถ้าเราไม่เลี่ยมนะครับเพื่อนเห็นไหม หนึ่ง องค์ขวามือผมเนี่ยก็คือ ไม่ทันหลวงพ่อกวยนะครับเพื่อน นี่ขนาดไม่ได้นะฮะหนึ่งขนาดไม่ได้นะครับสิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องจะเก็บสะสมพระ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกวยหรือเกจิท่านอื่นเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีองค์ครูก่อนถ้าเพื่อนมีองค์ครูนะครับเพื่อนก็จะสามารถเปรียบเทียบได้นะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย องค์ขวามือก็คือ ถอดพิมพ์มานะครับเพื่อนพระเนี่ยจะดูตื้นกว่านะครับแล้วก็หน้านางกวักเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนจะผอม เห็นไหมผอมๆเรียวๆทรงผม ก็จะคนละทรงกันนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม ลักษณะการวางแขนนะครับ นี่เห็นไหม ลักษณะการวางแขนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ตรง เรียกว่าสบงหรือขาก็แล้วกันครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมถอดมาก็จะตื้นๆ ไปอีกนะครับเพื่อนนี่เห็นไหม นี่ผมก็เรียกว่า เจอมานะครับแล้วก็มาแบ่ง ปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆเห็นด้านข้างเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าขนาดเนี่ย ผิดขนาดกันโดยชัดเจนนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เนื้อหามวลสารก็ จะไม่ได้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ นี่ก็แบ่งปันความรู้กันนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ยไป เช่ามาในท้องสนามหรืออะไรพวกนี้นะครับ นะฮะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนก็ถ้าเพื่อนๆมีแบบนี้นะครับผมยังรับเช่าอยู่นะครับ นี่เห็นไหมแบบนี้นะครับเพื่อน แบบนี้ผมรับเช่านะคะแล้วก็ให้เช่ากับเพื่อนๆด้วยใครสนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้ครับสนนราคาเนี่ยนะผมบอกเป็นไกด์ไลน์นิดนึงนะครับ ก็เล่นหากันหลักพันต้นๆนะครับอยู่ที่ความสวย ของพระละกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพระรุ่นนี้นะครับนางกวักรุ่นนี้ ก็จะหย่อนสวยนะครับแต่มีองค์เลี่ยมพลาสติกเนี่ยจะสวยเห็นไหมหน้าตาจะ ปาก จมูกเอ้ยไม่ใช่ปากจมูกตาจะคมชัดองค์ที่ไม่ได้เลี่ยมเนี่ยก็ จะติดไหมติดแต่น้อยกว่านะครับเพื่อนนี่เห็นไหมถ้าสวยนี่ก็ราคาก็จะขยับขึ้นไปอีกนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับเพื่อนผมรับเช่านะครับใครที่มีอยู่ส่งมาได้นะครับเพื่อนยังยินดีรับเช่าอยู่นะครับเพื่อน หรือใครสนใจส่งองค์นี้นะครับก็ทักมันเข้ามาได้นะครับเพราะว่า นานๆจะเจอสักทีครับช่วงนี้ไม่ค่อยเจอเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะอ่ะให้ดูนะ นี่เห็นไหมมีความแตกต่างนะครับเพื่อนๆ3องค์นี้เห็นไหมเอาผมเปรียบเทียบเพื่อนๆดูแต่แบบข้างล่างนี้ผมไม่ได้รับเช่านะครับเพื่อน ถ้าใครดูคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีแบบข้างล่างเนี้ย ก็ผมทางร้านผมไม่ได้รับเช่านะครับผมจะรับเช่าแบบข้างบนนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะให้ดูก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้บอกเอ้ย ทำไมส่งรูปมานะครับผมบางทีผม ตอบนะครับแต่ว่าบางท่านผมก็จะตอบไม่หมดเพราะว่าบางท่านก็จะจี้ให้เราแยกแท้เก๊ผมก็ไม่ตอบนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแท้เก๊ยังไงนะครับบางทีท่านแต่ละท่านมาเนี่ย ได้พระมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนมีการ การันตีกันด้วยเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับเพื่อนๆผมรับผิดชอบเฉพาะลูกค้าที่ร้านผมเท่านั้นเองแล้วครับแล้วผมก็รับผิดชอบตัวเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีแบบนี้เลยนะครับเพื่อนส่งมาได้นะครับขอเป็นหลังเรียบนะหลังยันเนี่ยผม ไม่ได้รับเช่านะครับเพราะว่าอันนั้นเป็นของวัดอื่นนะครับเพื่อนแต่เขาก็เล่นหากันนะครับเพื่อนแต่ผมขอรับแบบนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามผมก๊อฟชนะบุรีนะครับได้ทุกๆช่องทางนะครับ นี่นะครับหรือสนใจองค์ไหนนะครับก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งข้อความไว้ที่หน้าเพจอยู่แล้วนะครับเพื่อนก็กดเข้าไปดูได้นะครับ หรือก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับบางทีเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะแบบ กดแล้วหรือไม่รู้กดตรงไหนเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับก๊อฟชนะบุรีครับ